บัดนี้เป็นครั้งที่5ตรงกับวันที่14เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านางสาวชลดาจันทนะขอเปล่งว่าจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอ,อ,อาจารยบูชาแด่องค์พระขวามปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรวนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีของ ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทวดาเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรม,มังวิราชสาัาสุนันตุสักขะโมคคทาง สเคกาเมจารูเปคิริสิการัตเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรัตเถจักาเมตรุวนาคาหะเนเคหาวัตฒุมิเคเตภูมมาจยันตุเทวาชาลถาลวิสเมยขะขันทพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวารัจนานังสาธโวเมสุนันตุธรรมมสวนาการโออยัมพะทันตาธรรมมสวนาการโออยัมพะทันตาธรรมมสวนาการโออยัมพะทันตาบท สวดน,นามการสิทธิคาถานโมตัสสะภควโตระหะตสัมมาสัมพุทธ,ธรรัสสะนโมตัสสะภควโตระหะตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนโมตัสสะภควโตระหะตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะบทสวดสัจจากิริยาคาถานัตถิเมสรานังอัญังพุทโธเมสรนงันง,ททรรนงวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสทิเมโหตุสัสพพทา นัตถิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสดทิเมโหตูสัพพทานัตถิเมสรนังอ ah. ัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดทิเมโหตูสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถ อัทายสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหูตุสัพพูปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจจสัจวัชเชนะโห มาหูตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหูตุสัพพุทธสัพพุปัทวา